ไปครับพี่น้อง เอาล้อขวาลงในร่องเก่ามันนะครับ เอาล้อขวาลงแม่นครับ แม่มาจากไสก่อนแม่
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
โอ้ อายุเท่าไหร่ปานใดล่ะปีนี้
ไม่63แล้ว
63แล้วครับพี่น้อง โอ้คุณแม่63ครับ เพิ่นอยากลองไถ มื้อนี้เพิ่นมาจัดชุด ตัวท็อปไป พูดล่ะ จะเลี้ยวว่ากันนะ จะสิไปใส่เองบ่นี่
ไปเอง
โอ้ยเดี๋ยวไปใส่เองพี่น้องเอ้ย เป็นจังไหนเนาะบาดนี้
บ่มีผู้ไถให้เด้
โอ้ยผู้ไถให้ไถเอาเอง
บ่มีลูกเขยไม่ว่าสิเมาลูกเขยอยู่
เออ
ไปกับว่าปากเลย
<laughs> มันเป็นยังไงแม่มันบังคับยากอยู่บ่นี่มันเลี้ยวยากอยู่บ่เอาไปไถเอาไปอีกร่องนึงก็ได้ไปไถไปอีกร่องนึงเอาล้อขวามันลงในร่องครับ เอาล้อขวาลงในร่อง63ปีพี่น้อง คุณแม่63ปี มันสิซื้อรถไปไถนาเพิ่นว่าซั่น บ่มีคนไถให้เพิ่นหลายมันสิไถเองเพิ่นว่าซั่น
คือว่ามันเขาเลิกให้เฮาปรับ
แม่นครับเขาเลิกเฮาก็สิคายตัวนี้ออกครับ หมุนเกลียวตัวนี้ออกครับเฮาเขาเลิกแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเฮามันเขาเลิกเฮากะพยุงหางซอยมันนิดนึงก็ได้ครับ หรือว่าเฮาจะปรับขึ้นก็ได้ครับ
มันเบาลงบ่
ครับผม ดึงมาเลยครับแต่มันแม่นครับเท่านั้นล่ะ นี่ครับพี่น้อง คุณแม่อายุ63ปี โอ้มันยังแข็งแรงอยู่ครับมันไถได้สบายเลย อ่ะเลี้ยวยากวะแม่ บ่สั่น โอ้
บ่เลี้ยวยากหรอก เพราะว่าเฮาไปไถนา
เอาไปไถนา
ไถนาดำ
แม่ว่าเลี้ยวง่ายว่าสั่นเอาไปเบิ่งกันนะ โอ้ยเฮ็ดบาปแม่เจ้านะครับเจ้าก็ได้
มาล่องตัว
เรามักล่องโอ้เราสายบู่อีหลีครับสายลุยอีหลี พูดล่ะ พูดล่ะ ปานเคยไถนามาก่อนนี่นี่ โอ้ เฮ็ดดีให้เนาะ ตะกี้ไถควายบ่ครับ
แม่น
อ๋อแต่กี้เพิ่นเคยไถควายอยู่
แม่เลี้ยงควาย
ครับ เพิ่นเคยไถควายอยู่ว่าซั่น
มันเขาเลิกอยู่
มันเขาเลิก
ไปเนี่ย
เอาล้อขวาลงในร่องเก่าครับเออมันยังกบขี้ไถเก่าแม่นั่นล่ะเอาขี้ไถเก่ามันก็จะมากบห้อยไถบัดนี้ เออ เป็นยังไงแม่มันใส่ยากอยู่วะ
แม่ไถนาอยู่บ่
บ่ยากดอกแล้วว่าเราสิไถเองดอกว่าซั่น โอ้ 63 ปีมันยังจับรถไถได้เสยอยู่ แข็งแรงครับพี่น้อง
แม่เราจับมือเดียวยังสิ
เวลา เวลาเวลาเวลาจับมือเดียวพร้อมโว้ย โหดขนาดนี้นะ โอ้ยสุดยอดดี ดับเครื่องด้านหน้าแม่ดับเครื่องด้านหน้าดับเครื่องด้านหน้าสีแดงๆอ่ะนะ โอเค โอ้ เป็นยังไงแม่ให้สัมภาษณ์กันให้ถามกันนะเป็นยังไงมัน
ไปได้อยู่ขั้นซ้ำนี่
บ่
ไปล้างก่อนยังไง
ไปได้อยู่
มันเลี้ยวยากบ่
บ่
จับง่ายๆจับพากันเลย
เวลาเราตีเครื่องแล้วมันสิเบาอยู่
แม่นบ่ครับย่ามมันยางมันสิเบา
เออ
ครับผมโอ้แข็งแรงครับว่าเจ้ากัน
เวลามันยางมันสิเบา
โอ้เจ๋ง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 ยอมยอมยอม
มันสิเบาไป